หญิงสาวถูกคนสัมภาษณ์งานก่อกวนแต่เธอไม่แจ้งตำรวจแต่ได้แปลงเสื้อผ้าอย่างใจเย็นเมื่อเข้ามาการสัมภาษณ์ต่อไปเธอใส่กระโปรงสั้นใส่รองเท้าส้นสูงใส่ชุดทำงานด้วยความสง่างามแต่เธอไม่รู้ว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้กลับเป็นผู้ชายญี่ปุ่นเธอเพิ่งออกจากลิฟต์มีคนเตือนเธอว่าให้ระวังความปลอดภัยแม้ว่าในใจเต็มไปด้วยความกลัวแต่ถึงยังรวมความกล้าเข้าไปในห้องเธอจำเป็นต้องผ่านการสัมภาษณ์นี้ถ้าไม่งั้นต้องกลับไปที่ผับทำงานที่ลำบากเธอรับผิดชอบปัวพันกับแขกลูกค้าคนญี่ปุ่นเขาแสดงสีหน้าพิลึกมีซีคำนับพูดคำที่ทำร้ายบรรยากาศหลังจากนั้นใช้ภาษาญี่ปุ่นเพื่อแนะนำข้อดีของโรงแรมลูกค้าถูกดึงดูดหลังจากได้ยินที่เธอพูดสุดท้ายได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ให้กับโรงแรมมีชีผ่านการสัมภาษณ์เมื่อเธอไปทำเอกสารรับตำแหน่งแต่เนื่องจากไม่มีใบวุฒิบัตรจึงได้ทำงานเพียงชั่วคราวเท่านั้นเพื่อให้เธอติดต่อกลับลูกค้าญี่ปุ่นคนนั้นเพื่อให้ได้เป็นพนักงานประจำเธอต้องโกหกว่าตัวเองกำลังเรียนปริญญาโทอยู่ที่โตเกียวมียองงูเนื่องจากต้องการรักษาคนจึงได้จ้างเธอตอนนี้ลำบากมากถึงจะผ่านรอบการสัมภาษณ์แต่เนื่องจากคำโกหกของตัวเองทำให้งานมีปัญหาเพื่อให้ได้ส่งงานยิ่งเร็วยิ่งดีเธอหาบริษัททำเอกสารปลอมในเว็บสุดท้ายได้เจอบริษัททำของปลอมในซอกเล็กๆแต่อีกฝ่ายยังไม่เคยเห็นวุฒิบัตรของมหาลัยโตเกียวต่อองค์มีของจริงถึงจะทำของปลอมได้มีชีตกในความสิ้นหวังหลังจากที่ห้องบุคคลได้รู้เรื่องได้ตกลงให้เวลาเธอแค่สามวันเมื่อตอนที่เธอไม่รู้ทำยังไงก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยที่จริงคือแฟนหนุ่มที่ขายเธอในผับเขาได้จับรูปภาพของมีชีไปทุกที่มีชีกลัวว่าเขาจะจับเธอกับใจจึงได้รีบซ่อนตัวมีชีออกไปจากลิฟต์แต่บังเอิญชนกับคนอื่นมองดูให้ดีที่จริงคือเพื่อนสนิทที่บ้านเด็กกำพร้าคุณฮีโร่บังเอิญที่เธอก็เรียนจบจากมหาลัยโตเกียวเธอเก็บกระเป๋าขึ้นและรีบตามฮีโร่ไปเธอเดินตามฮีโร่ตลอดทางแต่เธอคนนั้นไม่รู้ตัวจนถึงตอนขึ้นรถบัสจึงตั้งใจสร้างสถานการณ์ไม่ตั้งใจดึงดูดความสนใจของฮีโร่ได้สำเร็จมีชีแซงทำเป็นแปลกใจฮีโร่พาเธอกลับบ้านเพื่อทบทวนเรื่องเก่ามองดูเพื่อนสนิทมีชีวิตในบ้านที่ใหญ่และกว้างส่วนตัวเองอยู่เพียงแค่บ้านเล็กบ้านเล็กในใจเธออิสามากที่จริงทั้งสองล้วนแต่เป็นเด็กกำพร้าในญี่ปุ่นในปีนั้นฮิโร่ได้คู่ผัวเมียนักเลงที่ญี่ปุ่นรับไปเลี้ยงเนื่องจากต้องการหนีไปเธอขอให้มีชีช่วยเหลือมีชีใจดีซ่อนตัวฮีโร่ไว้ในห้องไม่คิดว่าเธอกลับถูกจับไปแทนฮีโร่ผ่านชีวิตที่ลำบากเรียนยังไม่จบต้องกลายเป็นสาวในผับแต่ละวันต้องรับแขกผู้ชายหลายคนแต่ฮีโร่ได้ถูกพ่อแม่ปัจจุบันรับเลี้ยงไม่เพียงแต่มีชีวิตที่ดีร่ำรวยและยังสามารถสอบผ่านมหาลัยโตเกียวฮีโร่มีชีวิตที่สบายได้ทำอาหารให้เอทอกอินบังเอิญทำของตกใส่เท้ามีชีรีบไปหากล่องพยาบาลให้เธอกลับบังเอิญเห็นวุฒิบัตรของเธอเธอรีบเปลี่ยนท่าทางทันทีและยังทำสนใจบาดแผลของฮีโร่และทำแผลให้เธอเธอหาโอกาสในตอนกลางคืนอยู่ที่บ้านฮีโร่รอให้เพื่อนสนิทนอนหลับแล้วขโมยวุฒิบัตรของฮีโร่ตอนกลางดึกวิ่งมาที่โรงงานทำของปลอมรอจนกว่าทุกอย่างจัดการสำเร็จได้กลับมาที่ห้องเพื่อนสนิทอย่างเหนื่อยล้าด้วยสภาพจิตใจที่เหนื่อยล้ากลับมาที่ห้องพักผู้ชายที่ตกหลุมรักมิชีและยังหาวิธีติดต่อกับเธอเห็นว่ามีชีไม่สนใจ เขาไปบอกความลับว่าตัวเองเป็นคุณผู้ชายร่ำรวยมีซีคิโนเด็กว่าไอ้เลวคนนี้กำลังหาวิธีหลอกลวงผู้หญิงเธอพิสูจน์มาหลายครั้งว่าไม่ได้โง่ยอมให้ถูกหลอกไม่คิดว่าผู้ชายตรงหน้าเธอไม่ได้โกหกเขาใกล้จะกลายเป็นผู้สืบทอดของโรงแรมคือหัวหน้าหลังจากนี้คงมีชีเนื่องจากต้องการเข้าสู่ชนชั้นสูงไม่เสียดายเงินเช่าชุดเล่นยังขโมยน้ำหอมของเพื่อนสนิทวันนี้ต้องจับหัวหน้าให้ได้ไม่คิดว่าผู้ชายที่ถูกเธอปฏิเสธเมื่อวานได้กลายเป็นคนสืบทอดของบริษัทจริงยองอูตอนแรกเป็นเพียงแค่ลูกเขยไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจเธอเริ่มใช้วิธีอยู่ในผับมืดใส่การกระทำที่ดึงดูดผู้ชายคุณกลับคนเดียวรู้สึกโดดเดี่ยวไหมทำไมไม่ตามหาอีกครึ่งหนึ่งพูดแล้วยังมอบเขาคนนั้นเข้าในความรักอียองอูใช้ความคิดทั่วไปต้องการปฏิเสธมีชีเนื่องจากเขาตกลงกับภรรยาก่อนหน้านี้รักเธอเพียงคนเดียวดังนั้นมีชีจึงเริ่มใช้แผนเข้าหาญาติคนสนิทสิ่งแรกเธอดูแลแม่แท้ๆของมียองอูเปลี่ยนเสื้อผ้าเช็ดตัวให้สะอาดให้เธอความดื้อรั้นของมียองอูเริ่มสั่นคลอนได้นึกถึงภรรยาคนก่อนที่ยังไม่เคยดูแลแม่ตัวเองแบบนี้แม้แต่คำว่าแม่เธอก็ไม่เคยเรียกตอนนั้นแม่ของเขาเป็นโรคหัวใจกำเริบเขาต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลเพื่อดูแลเมียของเขาก็ยังเต้นรำกับผู้ชายคนอื่นอยู่ตั้งแต่หลังจากแต่งงานได้สวมเขาให้เขาเนื่องจากต้องการรักษาการแต่งงานนี้มียองอยู่ยังอดทนมาตลอดสุดท้ายภรรยาที่หยิ่งผยองคนนั้นยังตัดสินใจหย่าร้างในขณะเดียวกันก็ไล่เขาออกจากบ้านโชคดีที่พ่อภรรยาเข้าใจปัญหายังให้ยองอูเป็นผู้จัดการของโรงแรมดังนั้นทั้งสองคนตัดสินใจเข้าใจผิดดูเหมือนกับคู่รักกำลังอยู่ในความรักมียองอยู่นานแล้วที่ไม่ได้ผ่านความรู้สึกแสนหวานแบบนี้แต่เขายังรักษาขอบเขตของตัวเองได้เขาคิดว่าตัวเองชอบตีราคาตามความสามารถของมีชีเพียงแค่คำพูดหวานๆไม่กี่คำทั้งสองคนไม่รู้ว่าทำไมต้องลากลากดึงดึงสามนาทีต่อมามีชีใส่เสื้อสุภาพยืนอยู่ต่อหน้าหน้าต่างหลังจากนั้นมองดูที่ผู้ชายร่ำรวยคนนั้นในใจเธอรู้สึกประสบความสำเร็จอย่างมากสุดท้ายเธอก็สามารถหลุดพ้นจากตัวตนสาวในผับได้หาที่พักพิงเจอแล้วทั้งสองคนกลายเป็นความสัมพันธ์คนรักกันอย่างเป็นทางการในตอนที่ทุกเรื่องกำลังไปได้ดีแฟนเก่าได้มาทำอาหารถึงประตูมีชีตกใจกลัวหนีไปกลับบังเอิญทำให้ของตกสร้างเสียงดังทำให้ผู้ชายคนอื่นสนใจได้ไล่ตามมีชีอย่างบ้าคลั่งและจับเธอกลับไปที่ญี่ปุ่นในตอนที่ถูกไล่ตามบังเอิญพบกับคุณผู้ชายลีโอกาเขาวิ่งตามไปปกป้องมีชีอย่างเงียบๆวิ่งไปถึงท้ายรถไฟรีบดึงมีชีออกจากไฟครั้งนี้ครั้งนี้เธอได้ชีวิตรอดมาอีกเธอตัวสั่นชบที่ตัวลีโอกาเสร็จแล้วเธอไม่เพียงไม่รู้บุญคุณเขาและบอกลีโอกาอย่าฝันจะได้กลิ่นเนื้อของหงสวรรค์ไม่คิดว่าเขาถูกตำหนิว่าคนจนวันต่อมาเขากับแม่แท้ๆไปซื้อโรงแรมคืนคนจนที่เธอดูถูกตอนนี้กลายเป็นหัวหน้าของลียองอูมีชีกลัวว่าจะถูกแฟนตามมาหาที่บ้านต่ออีกครั้งเธอตัดสินใจย้ายบ้านแต่นั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ไม่รู้จะไปไหนเธอได้ใช้เงินที่เก็บไว้ไปเช่าชุดหมดแล้วเดิมแล้วไม่มีที่จะไปเธอโทรหามียองอูลังเลอยู่สักพักแล้วก็ตัดสายที่จริงเธอก็ไม่ต้องการอยู่กับบียองอยู่ไปจนสุดแต่กลับกลัวว่าความเร็วนี้เร็วเกินไป ดังนั้นเธอจึงลากกระเป๋าไปที่บ้านเพื่อนสนิทไม่คิดว่าเรื่องขโมยวุฒิบัตรกลับทำให้เป็นเรื่องเนื่องจากฮีโร่ทำวุฒิบัตรเสียไม่สามารถหางานได้ทำได้เพียงเป็นพนักงานทำความสะอาดตอนนี้ฮีโร่มองเห็นข้อมูลบนทีวีที่เกี่ยวข้องกับแก๊งที่ปลอมวุฒิบัตรถูกจับพนักงานของเธอยังถามว่าของเธอก็เป็นของปลอมไหมทันใดนั้นตำรวจก็เข้ามาฮีโร่ไม่มีความผิดสิสุดท้ายก็ถูกเพื่อนร่วมงานคนอื่นประกันไม่เข้าใจทำไมว่าเธอกลับไม่สงสัยมีชีในวันหนึ่งเธอไปทำความสะอาดพบวุฒิบัตรของตัวเองในกระเป๋าของบีซีฉันต้องการตามหามีชีดูเหตุผลไม่คิดว่าเธอกับถูกมีชีถามว่าทำไมเธอค้นกระเป๋าของฉันเริ่มด่าและบอกว่าฮิโร่ไม่ได้รับการสั่งสอนจากสถานเด็กกำพร้าเธอเองก็ไม่ได้น่าสงสารจนถึงตอนนั้นพูดเสร็จแล้วมีชีก็น้ำตาไหลฮิโร่คนดีสุดท้ายยังให้อภัยมีชีวันต่อมามีชียังไปทำงานมีความสุขเหมือนปกติเพิ่งออกจากกระปอนประตูได้พบกับโยตะกร้าวิ่งจ็อกกิ้งมาสวัสดีตอนเช้าโอตะกร้าทักทายเธอเธอกลับแสดงท่าทางเกลียดชังอย่ามายุ่งกับฉัน เห็นผู้ชายไม่รู้จักให้เกียรติเลยหรอ